งามเลยพี่น้องเอ้ย เขียนมาเป็นเห็ดปวกขาวคือเก่าครับพี่น้อง เห็ดปวกขาว จะหมุนดินเลย สะอาดดีครับ ขาวนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดปวกนะครับ ได้มาแล้ว บ่ทันหลายนะครับพี่น้อง เห็ดกำลังออกเนาะ เลยย่างเลาะเบิ่งหม่องที่เคยเก็บนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ กำลังออกอีหลีครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้อง กำลังจุ่มๆเลย ผมกวาดไปแล้วเนาะ น่าจะออกบ่ทันเบิดนะครับ นี่ก็ดี ตรงนู้นเองนะครับ อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย กำลังออก กำลังออก กำลังแทงเนาะ เป็นเห็ดปวกขาวคือเก่าครับพี่น้อง เห็ดปวกขาว นี่ฮะ นี่ กำลังจะหมุนดินเลย ตรงนี้ก็มี นี่ฮะ เนาะ น่าจะออกยังบ่หมดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่นะครับ โอเคครับ เก็บครับผม ครับพี่น้อง ที่การเก็บเนาะ เก็บเห็ดปวกก็จะประมาณนี้นะครับ เตรียมงัดขึ้นนะครับพี่น้อง ยังก็บ่ได้มาที่เรา มันเห็นบ่เนาะ นี่ครับ ดอกสะอาดดีครับ ได้ปะ อืด นี่ครับ ปวกขาวนะครับพี่น้อง เก็บเห็ดใส่ถุงยางนี่มัน นี่ ออกบ่เบิดดอก ไม่ได้ ตัวนี้เก่าถือขาดไปดอกหนึ่งนะครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ เห็ดเนาะ ขาขาด หลุดเดียนอยู่ไกลๆ ทาง ฝาก เดี๋ยวเขามาเก็บนำพี่น้อง บ่กล้าเว้าเสียงดังเลย ก็สิประมาณนี้นะครับ บ่ได้ตั้งกล้องเด้อ หยังบ่ได้เอามาพออย่าง ขายาวดี นี่นะครับ สวยๆ เลย กำลังแสบเลยพี่น้อง ดูนี่เนาะ ปวกขาวนะครับ แทงมีดลงไปแล้วก็งัดขึ้นนะครับพี่น้อง แล้วก็ถอดเอาเนาะ ง่ายๆ ครับ คือเห็ดปวก ม่วนๆ ขายาวดีครับ ไป ไปถึงฮากไม้ สุดยอดเลยพี่น้อง หวานกรอบรุ่นนี้ เพียงหน่อยๆ เนาะ แล้วก็ตามมาพี่น้องเอ้ย มันหลุด มันหลุดออก ขาก็เอาแล้ว ข้างหลังก็มี นี่เห็ดอยู่ใต้ดินนะครับ นี่ หวานกรอบในรุ่นนี้ อู้ พี่น้อง ที่ใต้ก็มีไหม <laughs> ต้องเก้าเบิ่งนะครับ เก็บเห็ดปวกใหม่จังซี่เนาะ เห็ดมันออกใหม่ บางเทื่อมันก็ยังบ่ทันหมุมขี้ดินขึ้นมาเนาะครับ โอเค น่าจะมืดแล้วหมู่นี้ พี่น้อง มันจะครึ่งโลแล้วครับ โอเค นี่พี่น้อง เห็ด น่าจะได้ประมาณจะครึ่งโลแล้วเนาะ เห็ดสองหม่องเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวลองหาเบิ่งใหม่เนาะครับ ตอนนี้ก็อาจสิบ่ทันอันนี้ปานใดเนาะพี่น้อง ยังซึมๆ อยู่เนาะ เพิ่งหายจากการเป็นไข้เนาะพี่น้อง ไข้แนวนั้นละ <laughs> ไข้ 2 ขีด <laughs> ก็ได้ 10 กว่ามื้อละ หายแล้วแหละ ตรวจดูพ้อเชื้อแล้วนะครับ แต่ว่าร่างกายก็ยังอ่อนเพลียอยู่เนาะ ไป ลุยต่อครับพี่น้อง หาได้อีกเนาะ ไปครับผม <laughs> มาเบิ่งอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง มาบ่ทัน <laughs> มีคนเอาไปก่อนแล้วนะครับ เห็นแต่ฮอยนะครับพี่น้อง ให้เบิ่งนะ นี่ครับ ฮอยเขาเก็บไปแล้วนะครับ แต่ก็เหลือเพิ่นเก็บบ่เบิดอยู่นี่นะครับ สองสามดอก เก็บบ่เบิดเนาะ เอา ดักเด่นเขา สองสามดอกก็เอา ดอกใหญ่ขาใหญ่ครับ นู่น เสียดายพี่น้อง มาบ่ทันเพิ่นเนาะ นี่ไง ดอกของใหญ่เลย จูมใหญ่ๆ เลย มันนี่ปกติผมเก็บทุกปีนะครับพี่น้อง ปีนี้มาช้าเนาะ <laughs> สามดอก ตรงนี้มีในหลุม ใส่เพิ่นบ่เห็น ออกในหลุม สามสี่ดอก เสียดายพี่น้อง มาบ่ทันเพิ่น แทงกันเลยวะ เห็ดออกในหู ขาสั่นๆ ใส่แล้ว ตกลงไปในหลุมปลวก นี่พี่น้อง เอาไปตื่มกันเนาะ ช่างมัน ไปมาก่อนก็ได้ก่อน มันก็เห็ดในป่าเนาะ อันหนึ่งนะ เพิ่นบ่เห็นเนาะครับพี่น้อง ตรงนี้กำลังขึ้น นี่นะครับ เห็ดหมู่นี้ปีกายผมลงคลิปไปแล้วเด้ <laughs> ปีที่แล้วก็มีคลิปเนาะ เห็ดหมู่นี้ มาเก่าจังซี่ละ แต่ว่าปีนี้มาช้ากว่าเพิ่น นี่ เมื่อยๆ อยู่พี่น้อง ร่างกายบ่แข็งแรงนะครับ เห็ดขางามๆ เลย เสียงอาจสิเบาแน่นะครับพี่น้อง <laughs> เสียงมันยังบ่ทันเข้าร่องเข้ารอยเนาะ เสียงยังแปลกๆ อยู่ มันก็บ่ได้เป็นหยังหลาย แต่ก็เป็นไข้ครับ คือไข้ธรรมดานี่ แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้ร่างกายเราอ่อนเพลียเนาะ ตรวจบ่พ้อแล้วเด้ ได้ขาบ่สุดซ้ำ ขาหักหมด ฮากไม้มันหลาย เอายากนะครับ โบราณเขาว่าเก็บเห็ดกองมันสิบ่ออกอีกเด้ แต่ผมก็เก็บกองทุกเทื่อ โอเคครับ ได้ตื่มกันมาอีก ว่าหั่นได้จักดอก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เพิ่มมาอีกประมาณ 10 กว่าดอกเนาะ หมู่นี้เนาะ เหลือเขา ตักเขาเบิ่ง หาเห็ดปวกก็มือเปื้อนแน่พี่น้อง ธรรมดา โอเคครับ เดี๋ยวใส่ถุงก่อน น่าจะออกยังบ่หมดนะ นี่เนาะ นี่ที่ได้มาเนาะ เอาไปหามาก็จะได้เป็นโลเหมือนกัน สุดยอดความงามเลยเนาะ สะอาดดีนะครับนี่ พี่น้อง โอเค <laughs> เก็บเห็ดมาบ่ทันเนาะ มาหลังเพิ่นก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ของอยู่ในป่าเนาะ ไปมาก่อนก็ได้ก่อนละ ไปลุ้นต่อครับพี่น้องว่าจะได้อีกบ่